สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเพจ Koo Hatyai วันนี้ส่องกล้องผ่านเลนส์ขอนิมนต์พระสังกัจจายเชียงแสนนะครับ เป็นพระสังกัจจายขนาดเล็กนะครับ เปียกทองทั้งองค์เลยนะครับ เป็นพระกรุนะครับ น่ารักมากเลย ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เนี่ยร่องรอยการเปียกทองนะครับ ที่หลุดไปบางส่วน ก็จะเห็นสนิมเขียวหยกนะครับ เพราะพระองค์นี้เดิมเลยนะครับ เป็นเนื้อสำริดนะครับ สนิมเขียวหยกนะครับ เปียกทองนะครับ ด้วยทองคำแท้นะครับ อยู่ในยุคของเชียงแสนนะครับ อายุก็ 600-700 ปีนะครับ เป็นพระสังกัจจายขนาดเล็กเปียกทองที่หาชมได้ยากมากๆเลยนะครับ ให้ได้ชมกัน ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะผมจะค่อยๆซูมนะครับ ให้ดูกันชัดๆนะครับ พุทธลักษณะของพระสังกัจจายเชียงแสนนี่นะครับ จะสังเกตง่ายนะครับ ท้องจะโตๆนะครับ จับท้องนะครับ น่ารักมากศิลป์นี้ความเข้าใจผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นศิลป์หลวงนะครับ ไม่ใช่ศิลป์ชาวบ้านนะครับ เนี่ยดูร่องรอยการเปียกทองนะครับ นี่ผมให้ดูก้นนะครับ นี่นะครับ สนิมเขียวหยกเดิมๆครับ พระไม่ได้ผ่านการล้างหรืออะไรเลยนะครับ นี่นะให้เพื่อนๆได้ชมกัน ชัดเจนนะครับ ชัดเจน ค่อยๆดูนะครับ เนี่ยสนิมเขียวหยกข้างในนะครับ เนี่ยค่อยๆให้เพื่อนๆได้ดูกันช้าๆ อย่างน้อยๆก็เป็นเกร็ดความรู้นะครับ ว่าคำว่าเปียกทองนะครับ เปียกทองกับกระไหล่ทองจะต่างกันนะครับ เปียกทองนี้เวลาลอกก็จะเป็นแผ่นนะครับ ถ้ากระไหล่เนี่ยลอกก็อีกแบบนึงนะครับ จะบางๆนะครับ นี่นะ ให้เพื่อนๆได้ชมกันเพื่อเป็นวิทยาทานนะครับ องค์นี้อยู่กับผมมาเกือบ 40 ปีแล้วครับนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกัน องค์เล็กๆนะครับ โอเคครับ